สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยด้านนู้นเนี่ยผมจะบินในประเทศนะครับ ถ้าใครเผลอลืมเอามีดเอาพวกเจลพวกอะไรเกินขนาดที่กำหนดนะฮะ ก็จะต้องมีการถูกลิฟต์นะครับ ถ้าไม่ลิฟต์ตอนนี้มีเครื่องส่งแล้วนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ ตัวแดงๆนู่นนะครับ สุดตรงนู้นนะก่อนถึงทางออกอาผู้โดยสารขาออกในประเทศนะครับ นะฮะ ก็เพื่อนผมนะครับไกด์อุบลนะครับไกด์อุบล ดอท คอม ที่แนะนำเรื่องเที่ยวเรื่องอุบลเนี่ยฮะเขาก็ลงรูปมาลง นะครับ ก็ มีคนสนใจกันมากนะครับ แล้วก็มีผู้อ่าน คนที่ตามผม ติดต่อมาบอกว่าน่าจะไปรีวิวบ้าง เดี๋ยวผมจะไปจัดให้เลยครับรีวิว ตรงนี้ครับช่องแถว L นะครับ ก็มีอีกตู้หนึ่งนะครับ อันนี้ฮะเป็นตู้ส่งไปรษณีย์อัตโนมัตินะครับ เมื่อก่อนผมเห็นมีอยู่ตู้เดียวตอนนี้เอามาติดตั้งหลายตู้แล้วครับนะฮะ ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ด้านนู้นเป็น ตรงรักษาความปลอดภัยนะครับ จะ ผู้โดยสารขาออกนะครับ ปัญหาก็คือว่าของผมหรือผู้โดยสารหลายคนก็คือว่าอาจจะมีของพวกเจลหรือพวกอะไรที่เกินขนาดนะครับ แล้ว ถ้าไม่อยากเสียดายไม่อยากทิ้งนะครับ เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์มีบริการฝากส่งครับ ผมมีมีดนะฮะ นี่ครับเป็นมีดเป็นมีดพับเล็กๆนะครับ ก็ไว้สะดวกเวลาเดินทาง แต่ว่าบางทีก็ลืม นะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งกับตู้นี้นะครับเขามีตู้ นะครับ ก็มาดูวิธีการนะครับว่าผมจะส่งมีดพับไปยังไงนะครับ ก็ติดตาม Channel feelthai อยู่ นะครับใน YouTube ตรงนี้เนี่ยมี เขาเขียนไว้ว่า เอ พี เอ็ม นะครับ Automatic Postal Machine นะครับ อ่าเอ้ย Automate Automated นะครับ Postal Machine นะครับ อันนี้ก็อัตโนมัติ Postal ก็คือกับไปรษณีย์ Machine แปลว่าเครื่องนะฮะ เครื่องบริการฝากส่งไปรษณีย์อัตโนมัติ น้ำหนักไม่เกิน ห้าร้อย กรัมครับ อ่า สัมผัสจอเพื่อใช้บริการเลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ มี call center เนี่ยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม ศูนย์ หก นะฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม ศูนย์ หก นะ นี้ก็ ช่องรับธนบัตรนะครับ โอ้โห แบงค์พันก็จ่ายได้นะครับ ค่าบริการเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้บอกค่าบริการนะ แต่อาจจะเขาอาจจะบอกในตรงนี้ จริงน่าจะบอกก่อนเลยนะ ผมไม่เห็นป้าย นะฮะ แล้วก็มีเหรียญใส่ได้ด้วยนะครับ รับสแตมป์รอยประทับคืออะไรไม่แน่ใจ เครื่องบริการฝากส่งไปรษณีย์อัตโนมัติเปิดให้บริการแล้วแต่เขาบอกว่าอยู่ในระหว่างการทดสอบระบบ นะครับ นี่ช่องใส่ซองเอาใส่เสร็จแล้วจะอยู่ข้างล่าง นะ ชำระหนึ่งชำระค่าบริการ นะครับแล้วก็ฝากส่ง ช่องรับซองอ๋อต้องชำระค่าบริการก่อนนะ นะฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่าทำยังไง แต่ภาษาไทยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องห้ามนะครับยาเสพติด สิ่งโสโครก วัตถุมีคมที่ไม่มีเครื่องหุ้มห่อป้องกันของผมมีหุ้มห่อป้องกัน นะครับเพราะว่ามันมันมีหุ้มห่อป้องกันนะครับไม่มีคมละ สิ่งโสโครกสัตว์มีชีวิต สิ่งลามกอนาจารสิ่งพิมพ์ ใบหวยโอ้สิ่งพิมพ์ใบหวยไม่ได้ด้วยนะ โอ้โหผมเพิ่งรู้เนี่ย แล้วก็ไม่รับธนบัตรด้วยใส่เงินไม่ได้ นะครับ เขาบอกว่าสิ่งของต้องห้ามดังกล่าวหากเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ตรวจพบว่ามีผู้บริการมีการฝากส่งไปรษณีย์ซึ่งต่อมาทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งของในระบบไปรษณีย์ โดยทำให้สิ่งของและทรัพย์สินผู้เสียหายร่วมด้วยผู้บริหารผู้ให้บริการผู้ใช้บริการจะไม่สามารถเรียกร้องซึ่ง หรือได้รับการชดใช้ค่าเสียหายอะไรอ่าครับเรายอมรับครับ สิ่งของที่ท่านถูกส่งไปปลายทางต่างประเทศอาจจะถูกปฏิเสธจากอากาศยานเนื่องจาก มาตรการรักษาความปลอดภัยและสิ่งของนั้นจะถูกละทิ้ง อ๋อถ้าส่งไปต่างประเทศอาจจะมีปัญหานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งชำระค่าบริการนะครับ อัตราเหมาจ่ายตามโซน ขั้นตอนที่สองฝากส่งนะครับฝากส่งจะใช้ซองโพสต์แอนด์ไฟล์เท่านั้น ครับชำระค่าบริการ โอ้โหต้องกรอกบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหา กรอกช้าครับมันกลับไปใหม่เดี๋ยวก็สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็ยอมรับไปนะฮะ ยอมรับมา เลขเดี๋ยวก็ใส่เลขบัตรนะครับ พอ ชั่งน้ำหนักครับวางของ ไว้บน เครื่องชั่งเครื่องชั่งอยู่ตรงไหน อ๋อเครื่องชั่งอยู่ด้านล่าง วางของแล้วครับ ของผมน้ำหนัก อ๋อหกสิบเอ็ดกรัมครับหกสิบเอ็ดกรัมเป็นมีด นะน้ำหนักตามที่กำหนด ก็ กดต่อไปครับ มีโซน เลือกโซนนะครับและปลายทาง ถ้าไปเอเชีย สี่ร้อย บาทนะครับ ไปต่างประเทศ แบบยุโรปแอฟริกา โอเชียเนีย โอเชียเนียก็คือออสเตรเลีย แล้วก็หมู่เกาะใกล้ๆกันเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ อเมริกาเหนือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ในประเทศ ห้าสิบ บาทครับ โอ้ อี เอ็ม เอส ในประเทศ ห้าสิบ บาท เลือกครับ อี เอ็ม เอส ในประเทศนะฮะ รหัสไปรษณีย์ปลายทาง ผมจำไม่ได้อ่ะ จะทำไงเนี่ย ตายนี่ผมว่ามันงงตรงรหัสไปรษณีย์เนี่ยนะ เอาจังหวัด รหัสไปรษณีย์อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ครับก็ได้มาแล้วครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะ ก็ยืนยันไป อ่า เลือกโซน แล้วอะไรต่อ ค่าบริการ ห้าสิบ บาท ยอมรับครับ คำเตือนหากชำระค่าบริการแล้วบริษัทไปรษณีย์ไทยจะไม่คืนค่าบริการให้ทุกกรณี โอเคครับ ครับ ก็ ใส่เงินเข้าไปในเครื่องนะครับ ยอดชำระรวม ห้าสิบ บาท ใส่ แบงค์ห้าสิบครับ ใส่เข้าไปละ เอ๊ะ มันเข้าไปแล้วอ่ะ อ๋อ ได้แล้วครับ ขึ้นรับเงินครบถ้วนแล้ว นะครับ โอ้ ตกใจเลยครับ มี มี ซองหล่นลงมา เดี๋ยว มีซองร่วงลงมา นี่ครับ ซองมีบุ ซองกันกระแทกครับ ร่วงลงมา แล้วก็ รับอะไรเนี่ย อ๋อมีใบเสร็จรับเงินให้นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ รับสแตมป์รอยผุ ยังไงเนี่ย ฉีกลงมามั้งครับ ห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวผมไปใส่ของกันครับ ครับได้แล้วครับ นะฮะ ห้าสิบบาทครับในประเทศห้าสิบบาท แล้วก็ เอ่อ นี่ครับ เดี๋ยวส่งมีดไปให้เพื่อน นะครับ ใส่เรียบร้อย อ่า ก็ติดซองนะครับ หืม แกะยังไงเนี่ย ก็ดึงออกมาครับ นี้มีใบเสร็จด้วย บริษัทไปรษณีย์ไทย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสาขาที่ใบรับเงินนะครับ เลขที่ เอ็ม เอส ส่งไปตลิ่งชันรวมทั้งสิ้นห้าสิบบาทเขียนหน้าจ่าหน้าซองให้เรียบร้อยดำเนินการไปในขั้นตอนที่สอง ภายในวันที่อะไรบรุษ ครับแพ็คแล้ว ครับ อ๋อ post and fly ซองกันกระแทกนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาอันนี้มาติดนะฮะคงต้องติดตรงสักตรงนี้อะมั้งแล้วเดี๋ยวเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับอันนี้ก็คือเหมือนใช้เป็นไป เป็นตาไปรษณียากรนั่นเองนะครับ นี่ครับเขาทำปุปุแบบไปรษณีย์เลยเอ้ยเป็นตาเป็นสแตมป์มาฮะ อืม โชว์ให้ดูครับ <laughs> ถ่ายรูปเก็บไว้ครับ ก่อนเนี่ยไม่มี อ่า มันเคยมีครับแต่ว่าอยู่ไกลมากนะครับ มาคราวนี้มาอยู่ใกล้แล้ว ก็ดีครับ สะดวกครับเมื่อก่อนเนี่ยมันไกลมากครับต้องไปตรงนู้น อันนี้เขาคงเพิ่มตู้นะฮะ ก็ได้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รีวิวมาฝากกันติดตามช่อง feelthai นะครับ ผมไม่เห็นมีช่องสแกนบาร์โค้ดนี่สแกนบาร์โค้ดอะไร แล้วบัตรประชาชน ไม่ต้องใช้เหรอ ไม่ต้องสแกนแล้วเหรอผมก็งงแล้วมันมีช่องเหมือนกับว่าให้ใส่บัตรประชาชนตรงนั้นแล้วก็บาร์โค้ดคืออะไร นะผมแค่กรอกบัตรประชาชนก็ได้เลยนะก็ไม่เป็นไรนะผมว่าดีก็สะดวกดี นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปในช่องครับ อ๋อ ต้องมาสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ก่อนช่องถึงเปิดมั้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋องงครับสองขั้นตอนครับ ต้องมาที่หน้าจอ ขั้นตอนมันสองขั้นตอนครับต้องมาที่หน้าจออีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ยอมรับยอมรับไป ยอมรับนะฮะแล้วก็ นี่ครับมาต้องขั้นตอนการฝากส่ง อ่าคราวนี้สแกนบาร์โค้ดในช่องรับเงิน อ๋อบาร์โค้ดใบเสร็จได้ไม่ต้องไปเอานี้ ไม่ต้องใช้ ของ อ่า อุ้ยผมก็ไปขยำมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้อันที่ติดเป็นสแตมป์นะครับ สแกนครับสแกน อ่าเขาบอกข้อมูลไม่ถูกต้องสแกนบาร์โค้ดใหม่ อ่าข้อมูลถูกต้องแล้วครับอ่ะ ยังไง อ่าข้อมูลถูกต้องนะครับ อ่า ก็กดต่อไป อ๋อคราวนี้วางบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางครับ โอ้โหงงครับงง อ้าวแล้วบัตรประชาชนไปไหนเนี่ย หยิบกันไปหยิบกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอสแกนแล้วก็บอกว่าให้เก็บบัตรนะครับ ต่อไป วางซองที่จะส่งไว้บนเครื่องชั่ง ซองครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมน้ำหนักตามกำหนดครับ ต่อไป เอาซองใส่ในช่องรับฝาก แล้วกดปุ่มยืนยัน นะครับใส่ในช่องรับฝากแล้ว กดปุ่มยืนยัน ขั้นตอนฝากส่งเสร็จสมบูรณ์ครับ เรียบร้อยมีใบรับออกมาอีกหนึ่งอัน รับหลักฐานการฝากส่งครับ โอเคหน้าจอเป็นนี้หนึ่งวิธีเสร็จแล้วครับเรียบร้อย งงอยู่ครับ ครับก็ได้ ใบฝากส่งมานะครับนี่ฮะ ก็ขั้นตอนยังงงนิดน้อยเล็กน้อยครับเพราะว่ามันแบ่งเป็นสองขั้นตอนนะครับในการจ่ายเงินแล้วก็ขั้นตอนการฝากส่ง นะฮะถ้าไม่ทำสองขั้นตอนเนี่ย ก็ไอซองข้างล่างเนี่ยมันก็จะไม่เปิดออกไอที่ที่ฝากส่งพัสดุนะครับต้องใช้บัตรประชาชนใช้อะไรต่ออะไรยืนยันหมด นะครับนะ ก็เป็นข้อมูลไว้นะครับตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะอยู่ด้านนู้นนะตรงด้านนู้นนะครับนะติดตู้ เอ ที เอ็ม สีแดงๆอยู่กับไอ้ที่เซลฟี่แท็กซี่เนี่ยครับแล้วก็หน้าห้องน้ำนะครับ นะก็ เก็บไว้ครับเป็นข้อมูลการเดินทางนะครับคงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะงงอยู่หลายเที่ยวเลยครับนะฮะ หรือใครถ้ามีเวลาเหลือนะครับ ตัวแถว W นะครับหรือว่า W นะฮะ ที่คนไทยเรียกกันเนี่ย มาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสามารถส่งตรงนี้ได้เหมือนกัน นะฮะ นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถึงเที่ยงคืนเออถึงห้าทุ่มครึ่งปิดหนึ่งชั่วโมง
แล้วแล้วเปิด
เปิดต่อเลยครับพี่ยาวเลย
อ๋อ อ๋อ
จะทำอะไรก็ไม่ต้อง
ห้าทุ่มครึ่งถึง เที่ยงคืนใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลครับผม
ครับ ก็ที่ตรงนี้เปิดตลอดนะครับ แต่ว่า เขารู้สึกก็จะบอกว่าห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนจะมีจุดพักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ อ่าก็เรียกว่าเกือบ เปิดตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาใช้บริการตรงนี้ได้นอกเหนือจาก อ่าส่งที่ตู้อัตโนมัติอย่างที่ระบุแล้วนะครับนะฮะ ตอนนี้ผมก็ถามเขาก็บอกมีตู้มีอยู่สองอันก็คือตรงหน้าตรงโดเมสติกนะครับ ตรงทางออกผู้โดยสารขา ออก นะครับในประเทศแล้วก็ตรงแถว แอล ครับผมซึ่งอยู่ประมาณตรงกลางครับ